สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้พลอยก็จะมารีวิวการทำศัลยกรรมหลังนะคะ เป็นหลังการทำศัลยกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวพลอยจะเปิดแมสให้ดูแล้วกันนะคะว่า หลังการทำเรียบร้อยแล้วปากของพลอยเป็นยังไงบ้างนะ แผลอาจจะน่ากลัวนิดนึงแต่ว่าอย่าตกใจกันนะคะ สังเกตว่ายังมีเลือดติดที่แมสอยู่เลยนะ เนี่ยค่ะ เลือดจะออกเยอะนิดนึงการทำศัลยกรรมแบบนี้นะคะ ก็จะพูดให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะคะว่าพูดมากไม่ค่อยได้นะคะ การทำศัลยกรรมปากเนี่ยคุณหมอจะฉีดยาชาเข้าที่ปากบนทั้งปากเลย แล้วก็ ถามเราว่าวอนหรือยังวอนไม่ใช่วอนถามเราว่ารู้สึก เจ็บไหม ถ้าไม่เจ็บตรงไหนคุณหมอก็จะไม่เพิ่มยาชาแล้วแต่ถ้ารู้สึกเจ็บตรงไหนคุณหมอก็จะเพิ่มยาชาเข้าไปอีกนะคะ การทำอันนี้เจ็บไหมไม่เจ็บเลยค่ะ เจ็บจี๊ดเดียวแค่ตอนฉีดยาชาแค่นั้นเอง นอกนั้นก็ชิลๆเลยค่ะ สบายๆ คุณหมอก็จะเฉือนริมฝีปากนะคะ ให้ วางลงนะ แล้วก็ จะมีการใช้เลเซอร์อะไรบ้างก็เป็นเทคนิคของคุณหมอเนาะ แล้วก็ ก็จะ หลังเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการเย็บแผล แล้วก็ยกมือให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ เวลายิ้ม อย่างเงี้ยนะคะ สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยากที่จะไปทำ ปากบางนะคะ ให้ดูสวย ให้ดูแบบดูน่ารักดูใบหน้าดูดียิ่งขึ้นนะคะ ก็ ลองตัดสินใจดูคลิปนี้พลอยก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองดูนะว่าแผลมันเป็นอะไรยังไงมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย จะมีการเย็บนะคะ เย็บแผลตรงนี้ แล้วก็ เลือดก็จะออกเยอะนิดนึงในระหว่างที่ทำนะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ ฝากกดไลค์ให้พลอยด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังแผลหายดีหลังตัดไหมเรียบร้อยแล้วก็จะมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ใครที่อยากจะทำสนใจทำคลินิกเดียวกันกับพลอยนะ ก็ติดต่อมาได้ที่ inbox หรือว่าทาง WhatsApp พลอยก็ได้นะคะ โอเค ขอตัวไปพักผ่อนกันค่ะ บ๊ายบาย